แต่วันนี้เรานำทุกร้านมาอยู่ในที่เดียวกันในวันนี้ ดังนั้นขอเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ อีกประมาณไม่ถึง สิบ นาที
Way I can. She oh, oh, who knows how long, how long.
โลกเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังค่อยๆคลายนะครับเมื่อกี้บอกถอดแมสได้ถ้าอยากจะถอดก็ถอดได้แต่ว่าต้องระมัดระวังอยู่ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ปิดนะครับก็อาจจะมีเชื้อถ้าสำหรับคนที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบถ้วนแต่ว่าถ้าใครฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้วท่านสบายใจได้นะครับพิษณุโลกเราจะค่อยๆเปิด ค่อยๆคลายนะครับตัวเพราะนั้นเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยจะค่อยๆกลับเข้ามาสู่ในภาวะปกติ เดิมเนี่ยเป็นศูนย์กลางในด้านการคมนาคมภาคเหนือตอนล่าง มีสถานที่ท่องเที่ยวบ้างพอสมควรแต่เวลาเที่ยวก็มาเที่ยวแค่เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ วันอื่นๆก็มีบ้างพอสมควร แต่ศักยภาพของพิษณุโลกเรามีโรงแรมมีสถานที่พักมีร้านอาหารมีการบริการมีการดูแลน้ำจิตน้ำใจก็ดีเหลือเกิน เราเสียโอกาสห้าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์มีคนมาแน่นอน วิธีการที่จะทำได้ดีที่สุดทางภาคเอกชนหลายๆคนก็หารือกันถ้าอย่างนั้นเราต้องเชิญชวนคนมาจากต่างพื้นที่ให้มากที่สุด
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง เชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
พิษณุโลก Coffee and Bakery Fest
นะคะจะมีเซอร์ไพรส์นำไปมอบให้ใครหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามท่านดูนะคะโอ้โห
ใช่ครับผม อยากจะดูความพิถีพิถันของแต่ละท่าน
หอมทะลุแมสเลยค่ะ
จริงๆนี่ถ้ามีแก้วให้รินนี่คือยก สามารถ
มวลชน ขอบพระคุณค่ะ
ร่วมประสบการณ์ชาวไทยและชาวด้านหน้าเวทีนะครับเราก็เตรียมพร้อม So everyone that just walk around wandering around and you just want to know what we are doing now. This is Peace lovely and delicious coffee and bakery. So in a moment we are going to have the grand opening. Going to be the president of the ceremony to open this ceremony together. พิษณุเวชและโรงพยาบาลในเครือพิษนะ
สวัสดีค่ะ
พิษณุโลก Coffee and Bakery Fest สองพันยี่สิบสอง ครับ
ขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ เย้ ทุกท่านดื่มกาแฟหรือยังคะ เดี๋ยวอีกสักครู่
กิจกรรมแบบนี้ทุกๆ ปีเลยด้วยนะครับจริงๆ
พิษณุโลก Coffee and Bakery Fest twenty twenty-two but the lady before us has told you already that we're going to have something ทั้งสองลายนะ
วันนี้โชว์ทั้งสองค่ะ
ได้นะครับตอนนี้ เคยทำนะ
มองที่จออยู่
ใช่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะคือมันไวนะครับ มันไวมากครับ โอ้ยไปแล้วของชาวไมซิตี้ตอนนั้น
ค่ะ และน้องต้องมีสมาธิด้วยนะคะนะคะ ทุกภาคส่วนจริงๆค่ะ ที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมของ Cafe and Bakery ของเรานะคะ ซึ่งถือเป็นครั้งแรก และต้องมีครั้งต่อไป
แน่นอนครับ
ต่อเนื่องต่อเนื่องที่อันนี้
ว้าว
คุณสื่อมวลชนทุกสำ
ครับ
ธาราวุฒิประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะทำงานของการจัดงาน PhitsanulokCoffee and Bakery Fest สองพันยี่สิบสอง การจัดงานในครั้งนี้ เรารวมภาคเอกชนนะคะ รวมตัวกันจัดงานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดของภาคเหนือ และเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ไปถึงระดับประเทศ ก็อย่างที่เรียนนะคะ ดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรม ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับกาแฟและเบเกอรี่ เอส เอ็ม อี ของเราในจังหวัดพิษณุโลก กรุงเทพ และภาคเหนือ จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในทางบวก
เราระหว่างหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแล้วก็สมาคมเครือข่ายไมซ์ภาคเหนือตอนล่าง เรามีงานใหญ่ นะครับมีการเชิญชวน ในการจัดงาน สำหรับ สมาคม อสังหา การดูแลเป็นของชุมชนที่พิษณุโลกที่ อันนี้เป็นคือเรา
แล้วก็ที่สำคัญชนค่ะในการมาเรื่องของตัว E ตัวสุดท้ายของ ไมซ์ ซึ่งคือเรื่องของ Exhibition แน่นอนในวันนี้นะคะก็มีคอนเซ็ปต์ค่ะในความเป็นธุรกิจเรื่องของกาแฟงานนะคะพัฒนาให้มันเป็นเรื่องของการจัดงานแบบเดิมๆวิถีเดิมวันนี้เราก็จะมีอะไรแปลกใหม่ขึ้นโดยใช้นะคะในการเอื้อประโยชน์นะคะแล้วก็ให้สิทธิอะไรต่างๆที่ทำให้เราสามารถจัดงานวันนี้ได้